สวัสดีครับ มาพบกับ การ แปลงหน่วยสมการ ส่วนใหญ่การแปลงหน่วย ความยาวหน่วยพื้นที่ หน่วยความดันก็เป็นเรื่องง่ายๆ แต่อันนี้จะขอ แปลงหน่วยสมการนะครับ จากสมการแมนนิงตัวนี้ จะเห็นได้ว่ามีทั้งสองระบบ ระบบ เมตริกและระบบอังกฤษ ระบบ เมตริก จะมีสมการอยู่ว่า v เท่ากับหนึ่งส่วน n คูณด้วย r ยกกำลังสองส่วนสาม s ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง โดยที่ v จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที r จะมีหน่วยเป็นเมตร s ไม่มีหน่วย ส่วนในระบบอังกฤษ ที่จะเพิ่มขึ้นมาจากสมการก็คือ หนึ่งจุดสี่แปดหก โดยที่หน่วยความเร็วก็จะเป็น ฟุตต่อวินาที R จะมีค่าหน่วยเป็นฟุต S ไม่มี ดังนั้น ผมจะทำการแปลง ค่า จากระบบเมตริกมาเป็นอังกฤษได้อย่างไร ติดตามชมต่อไป แปลงหน่วยสมการหน่วยเมตริกเป็นหน่วยอังกฤษ แต่เดิมหน่วยอังกฤษ V ก็จะมีค่า R สมการเดิม V ก็จะมีค่าเมตรต่อวินาที ผมก็จะแปลงให้เป็น คูณด้วย สามจุดสองแปด ฟุต ก็คือจะมีค่าเป็นฟุต หลังจากนั้นตัว R มีหน่วยเป็นเมตร ผมก็จะแปลงให้เป็นฟุตโดยคูณด้วย สามจุดสองแปด ฟุต นะครับ แล้วยกกำลังสองส่วนสาม S ไม่มีหน่วย ทำการย้ายข้างสมการนะครับ สามจุดสองแปด ยกกำลังสองส่วนสาม จากคูณกลับลงมาหาร นะครับ ก็จะกลายเป็นรูปนี้ ทำการหารและจัดรูปใหม่จะเท่ากับว่าได้ ฝั่งซ้ายคือเศษหนึ่งส่วน n r ยกกำลังสองส่วนสาม s ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง แล้วจะมีค่าตัวเลข หนึ่งจุดสี่แปดหก ซึ่งได้มาจาก สามจุดสองแปด หารด้วย สามจุดสองแปด ยกกำลังสองส่วนสาม ได้ หนึ่งจุดสี่แปดหก นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูต่อไป ต่อไปก็จะเป็นการเทียบสมการทางด้านขวามือ เศษหนึ่งส่วน n r ยกกำลังสองส่วนสาม s ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เทียบเป็นก็คือ v คือความเร็วนั่นเอง ส่วน v ในฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน n r ยกกำลังสองส่วนสาม s ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองแล้วคูณด้วย หนึ่งจุดสี่แปดหก จัดรูปสมการใหม่ย้าย v จากฝั่งขวามาอยู่ฝั่งซ้าย ย้ายชุด หนึ่งจุดสี่แปดหก คูณด้วย v ฝั่งขวามาอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวาก็จะได้รูปนี้ v เท่ากับ หนึ่งจุดสี่แปดหก หาร n คูณด้วย r ยกกำลังสองส่วนสามคูณด้วย s ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็จะได้รูปนี้ในระบบอังกฤษ ทีนี้เมื่อผมได้ทดลองทำหน่วยปรับหน่วยเรียบร้อยแล้ว ผมได้สมมุติค่า n เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม slope s สมมุติเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาดูในระบบอังกฤษก่อน ผมแทนค่า r เท่ากับ หนึ่ง เมตร คำนวณตามสมการด้านบนนี้ได้ v เท่ากับ สี่จุดสามสี่แปด เมตร per sec สอง เมตร ก็ได้ หกจุดเก้าศูนย์สอง ไล่มาเรื่อยๆจนถึง เจ็ด เมตร r เจ็ด เมตร จะได้ v เท่ากับ สิบห้าจุดเก้าหนึ่งศูนย์ เมตร per sec มาดูอีกฝั่งในระบบอังกฤษ ผมแทนค่า r เท่ากับ สามจุดสองแปด ฟุต จะได้ v เท่ากับ สิบสี่จุดสองหกสาม ฟุต per sec ก็ทำไล่ลงมาเรื่อยๆ จนถึง r เท่ากับ ยี่สิบสองจุดเก้าหก จะได้ v เท่ากับ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้าสอง ฟุต per sec ดังนั้น ตัวนี้เมื่อผมแปลงค่ากลับให้กลายมาเป็นฟุตต่อวินาทีเป็นเมตรต่อวินาที <coughs> ดังนั้น ผมจะต้องอาใช้ตัวเลขความเร็วตัวนี้ฟุตต่อวินาทีหารด้วย สามจุดสองแปด ก็จะเป็น สี่จุดสามสี่แปด ซึ่งมันก็จะมาเท่ากับระบบเมตริก ดังนั้นตัวเลขที่ผมใส่มา หนึ่งจุดสี่แปดหก นั้นถูกต้องครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ